งสัยมาตลอดตอนนี้มันเริ่มกระจ่างบ้างหรือยังในความรู้สึกของเราอะ
อืม สำหรับเชียร์คือในในตอนนี้นะคะคืออยากอยากรออยากรอทุกข้อสรุปที่ที่มีเหตุและผลที่ชัดเจนนะคะเพราะว่า ตลอดตลอดทางที่ผ่านมาคือมันมันมักจะมีคำถามเนาะมันมักจะมีอะไรบางอย่างที่เราฟังแล้วเราก็สงสัยในกระบวนการหรือว่าสงสัยในคำให้การหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ค่ะแต่ว่าณวันนี้คืออยากให้ทุกอย่างที่สรุปออกมาเนี่ยเป็นเป็นข้อที่ ทุกคนฟังแล้วมันดูเป็นเหตุเป็นผลที่ชัดเจนไม่ไม่มีเงื่อนงำไม่มีข้อสงสัยนะคะได้ได้แต่หวังอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าเชื่อว่า มันไม่ไม่ใช่ว่าไม่มีใครไม่เต็มที่อะค่ะแม้กระทั่ง ทุกคนที่ ที่ให้ความสนใจกับข่าวนี้ก็พร้อมที่จะสืบหาความจริงกันทั้งนั้นแหละเพื่อเพื่อเพื่อผู้หญิงคนนี้นะคะก็ก็อยากให้ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยผู้ที่มีหน้าที่โดยตรงเนี่ยสรุปออกมาด้วยด้วยข้อเท็จจริงที่เป็นเหตุเป็นผลและมีความยุติธรรมที่สุดค่ะ
แต่เชียร์ก็ติดตามแล้วก็ดูตลอดใช่ไหมคะว่าข่าวมันไปในทิศทางไหนอะไรมีอะไรออกมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะก็ก็ต้องมีมีความติดตามอยู่ตลอดจริงๆค่ะสำหรับตัวเชียร์เพราะว่าเชียร์เชียร์รอรอดูรอฟังอยู่ตลอดแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นในในบางข้อที่ที่มีออกมาให้เราได้ได้เห็นกันอะไรแบบเนี้ยบางบางครั้งมันก็อาจจะไม่ใช่ในส่วนของทางกระบวนการที่ออกมาตอบเรื่องนี้โดยตรงฉะนั้นแล้วคือเชียร์ถึงบอกว่าเชียร์ไม่ได้ไม่ได้ปักใจหรือไม่ได้แบบว่าเอ่อเอ็นเอียงอะไรแต่ว่าเราเราขอแค่ว่าเมื่อ คำที่ออกมาอย่างเป็นทางการข้อแถลงการอย่างเป็นทางการข้อสรุปเนี้ย เป็นข้อที่ชัดเจนได้ไหมได้หรือเปล่า
เชียร์กับกับแตงเองกับแตงโมเองเชียร์มีโอกาสเจอครั้งสุดท้ายตอนไหน
ผมต้องยอมรับว่าด้วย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 ชีวิต เส้นทางที่มันแตกต่างกันไปค่ะคือก็ไม่ไม่ได้มีโอกาสได้เจอหน้าค่าตากันตรงๆเจอก็ผ่านๆคือต้องบอกว่าเราอาจจะมีโอกาสได้ได้ใช้ชีวิตด้วยกันเยอะๆเนี่ยมันก็มักจะเป็นในกองถ่ายละคร แต่ว่าใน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 หลังใครเอาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเบื้องเบื้องหลังหรืออะไรอย่างเงี้ยในการคุยกันในการอะไรที่แบบเราไม่เจอหน้ากันอ่ะมันก็ยังมีการแบบ คุยกันอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่จริงๆเชียร์เสียดายแบบเสียดายมากๆเลยเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าในช่วง ช่วงช่วงที่เราจะทำละคร ไอ้กระสือลำซิ่งอะค่ะจริงๆคนหนึ่งที่เชียร์นึกถึงมากๆเลยเนี่ยแล้วก็ เอ่ออยากอยากให้ร่วมงานกันอยากได้มีโอกาสกลับมาทำงานกันคือพี่โม เราเราติดต่อพี่โมไป เราคิดถึงอะเราอยากแบบ เอออยากได้มีโอกาสใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในกองถ่ายอีกครั้งนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเป็นที่ที่แบบเราอยู่ด้วยกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ณตอนนั้นเนี่ยคือ เอ่อ เชียร์ยังเสียดายอยู่เลยว่าเชียร์เชียร์น่าจะตื้อเขามากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เราเราไม่เคยรู้เลยว่าช่วงที่เราไปติดต่อเขาเนี่ยมันเป็นช่วงที่ เขาเองสภาพจิตใจค่อนข้างย่ำแย่มากย่ำแย่ย่ำแย่แล้ว เรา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 น่าจะตื้อเขามากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีวิธีในการหว่านล้อมอะไรก็ได้ให้เขาแบบมารับเรื่องนี้ค่ะ มันแต่ว่าเราเรา เราเราเราพลาดตรงนั้นไปจริงๆเป็นเรื่องที่เชียร์เสียดายมากเสียดายมากเลยค่ะ
ถ้าถ้าในวันนี้โมเขารับรู้อยู่เชียร์อยากบอกอะไรโมคะ
เชื่อว่ากับพี่โมเอง น่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าเราคิดถึงเขาอะว่าเรา ยังยังนึกถึงอยู่ตลอดอะค่ะ มัน ไม่มีอะไรที่จะไม่นึกถึงอะไม่มีเหตุผลอะไรเลยค่ะได้แต่คิดถึงได้แต่ เออเมื่อวานไปถ่ายด้วยกันยังพอมองไปรูปพี่โมเราก็ยังคิดอยู่เลยว่าเรื่องจริงเหรอว่าแบบมันเกิดขึ้นแล้วจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ มันรู้สึกเร็วไปจริงๆค่ะแต่ว่าก็วันนี้ก็เชื่อว่าพี่โมรับรู้แหละว่า พวกเราทุกคนคิดถึงมากๆแล้วเชียร์ก็คิดถึงพี่มากก็พูดอยู่ตลอดเพราะว่าคิดถึงนะคิดถึงนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
อะไร
โอเคนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ